เดี๋ยวแวะเซเว่นหน่อยนะ มีดโกนหนวดให้แอดมินหน่อย มีดโกนหนวดให้แอดมิน
ครับพี่น้องจะ มาร่วม ทำบุญ ตักบาตรเพลนะครับ กับพระปลัดบุญหนุนเนาะครับเนาะ ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งครับ พร้อมทีมงาน พ่อฮักแม่ฮักและก็ทีมงาน สาวน้อยเพชรแพงบางส่วนนะครับ มาร่วม บุญในครั้งนี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ
ฉีดยาด้วย
ทางพระปลัดบุญหนุนมี
อันนี้ของใคร ของหนูก็คือ
มันหล่น
เดินแจกเลยเงาะ เงาะเดินแจกเลยคนละองค์
เป็นท้าวเวสสุวรรณ
เป็นหน้าพ่อแก่ไหม เป็นหน้าพ่อแก่
อ๋อเป็นหน้าพ่อแก่
เออ
เป็นท้าวเวส
เป็นรุ่นแรกที่อาจารย์ออกเป็นรุ่นแรกเลยเนี่ย เงาะมาดูหน่อย นี่ครับเป็น รุ่นแรกและก็รุ่นเดียวที่ พระปลัดบุญหนุนเพิ่นออกตั้งแต่ปี น่าจะ เกือบ10 ปีแล้วนะ เนี่ย แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ออกเพิ่มนะครับเป็น ด้านหน้าก็จะเป็นในพ่อแก่ครับด้านหลังจะเป็น นารายณ์ทรงครุฑนะครับ
โอ้เป็นท้าวเวสสุวรรณนารายณ์ทรงครุฑ
นารายณ์ทรงครุฑครับด้านหลัง
ไหนว่าไง
แกเตี้ย บ่แกสิเบิ่งได้
ใครไม่ได้ขาดพระมีใครยังไม่ได้บ้าง โอเค กี่คนขาดพระกี่คน
เดี๋ยวแกะภายในให้เบิ่งครับพี่น้อง เป็นปู่ฤาษีตาไฟครับ ด้านหลังเป็นนารายณ์ทรงครุฑนะครับ นี่ แต่ก่อนเนี่ยช่วงออกมาได้ประมาณปีหนึ่ง2 ปีเนี่ยบ่าวโทน ไล่เก็บเลยครับรุ่นนี้ นำ คนในหมู่บ้านนี่แหละบูชาต่อนำเพิ่นนะครับเอาไปเก็บไว้อยู่บ้านแต่ว่าตอนนี้อยู่บ้านก็บ่ฮู้ว่า อยู่ไสแน่จักอยู่จักองค์เหลืออยู่จักองค์แน่นะเพราะว่าเก็บไว้หลายหม่องและที่สำคัญคือ มีเยอะครับ พาบ่าวโทนเก็บสะสมหลายครับแต่ว่า บ่ได้ปล่อยออกนะครับก็เลยหาบ่พ้อว่าอยู่เอาไว้หม่องใดแน่
โอ้ยเดี๋ยวต้องไปส่องจากมือแล้วนะ
แต่ว่ามีทั้งเหรียญแบบนี้แหละครับแล้วก็มีเนื้อดิน มีเนื้อผงมี ไอ้ หลายแบบครับแต่ว่ารุ่นนี้สิเป็นรุ่นที่ สวยงามครับเป็นเนื้อทองแดงลมทองแดงผิวไฟเลยนะครับพี่น้อง เนี่ย
ก้อยเด้
ปู่ฤาษีตาไฟครับ
นี่คือก้อยเนี่ยนะ
ก่อนเอาซองขาวเอาซองผ้าป่าก่อนเลย
นี่
ข้างบนสามองค์ ข้างบนสาม
ลงไปดูว่าเรื่องปีศาจ
อ๋อเหลือมาไม่แล้ว
มาแต่อันที่โคโดม
แล้ว
จะเห็น
นี่รีบมาดู
บ่ม่วนเนาะ
ถ้าบ่กี้กับมัน
บ่กี้ก็บ่ม่วน
หัวเราะแม่เก๋าจอม แม่เก๋าเป็น
อะไร
เราลุงต้องผูกให้
สาธุ สาธุ สาธุ
ทำเป็น เหมือนกับเราเปิดรับบริจาคสำหรับงานกฐิน แต่ผ้าป่ามันง่ายกว่างานกฐิน เจตนาก็คือตามนั้นเลย ก็คือซื้อเครื่องมือแพทย์ ทีนี้ วันที่ 13เนี่ยไปแสดงที่ไหน กลางคืน ไกลไหม
อุทุมพร อุทุมพรพิสัย
3 มกรา อยู่ไหน
13อุทุมพร วัน 13 มกรา
ของวันของมกรานะ
ครับ อุทุมพร
คืออย่างนี้นะ
เอ้าบ่ไกลตัวสั่น
ผ้าป่าเนี่ยทอดตอนเช้า ผ้าป่าพอ องค์หญิงแสดงเสร็จที่หนองคูบ้านเราปุ๊บ7 โมงเช้าเราทอดผ้าป่าก่อนพอทอดผ้าป่าหลวงลุงอ่ะ จะไปแห่ตาตั้งมาจากในไอ้ตรงหน้าโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กเพื่อจะเข้ามาในวัด เข้ามาเสร็จหลวงลุงจะไปกราบพระประธานในโบสถ์แล้วก็จะมาบวงสรวงไหว้เจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็ส่งน้ำหลวงลุงตอนนั้นหลวงลุงกลับไปนอนก็ได้หลังจากทอดผ้าป่าแล้ว บ่ายพอหลังเที่ยงเลี้ยงพระแล้วเรียบร้อยหลวงอิงออกมาหลวงลุงจะพาไปบริจาคของ ถ้าง่วงก็ไปนอนเลยไม่ต้องอยู่กลางวัน พอเสร็จแล้วเราออกไปบริจาคของที่เราจะทำบุญครั้งเนี้ยบริจาคของแล้วก็ ถ้าเราได้เงินเยอะเหมือนกับที่พระป่ามีแฟนคลับ FC ทำงานทำบุญกับเรามาได้ถึง5-6 แสน เราจะบริจาคให้วัดหนองว่า200,000แล้วก็ซื้อเครื่องออกซิเจน เครื่องหนึ่งตัวหนึ่งประมาณ20,000 บาทเราก็จะซื้อได้ประมาณ5 เครื่อง6 เครื่องแล้วที่เหลือก็เป็นเตียงบ้างเป็นแพมเพิร์สบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ มีที่เราจะให้เขาอะหมายความว่าให้คนที่เขาป่วยเป็นมะเร็งให้เขามีเงินติดตัวไปหาหมอเนี่ย จะเป็นรายละหมื่นประมาณ2 ราย ถ้าเราต้องดูเงินตัวนี้ว่าเราจะได้แค่ไหนเข้าใจป่ะ ถ้าเกิด FC ทำบุญมาเหมือนตอนที่พ่อกับแม่ช่วยกันทำบุญเมื่อตอนกฐินเราก็จะมีเงินพอที่จะทำทุกอย่างอย่างที่หลวงลุงเล่าเลย แต่ถ้ามันได้น้อยก็ไม่ต้องซีเรียสเราก็ทำตามอย่างนั้นแหละ เข้าใจป่ะ ก็ประมาณนั้น ทำให้เต็มที่ไม่ต้องสนใจร้องเพลงอะไรได้เงินเยอะๆให้รวยให้รวย
ครับพี่น้องก็ รอติดตามครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุครับ
มาถวายข้าวกันดีกว่า